เจตนาดอกเอ้ยพ่อคักและไม่ให้พ่ออักและนางามนา พ่อโข ปัญญาเมนปัญญามันให้ได้เป็นหลานย่าโม พบรัชกาลที่เก่าได้กราบเท้าหลวงพ่อคูณ เสือบอกมีบุว่ามีครูมีบายาโมให้มาชาตินี้ฉันมีบุญที่ฉันมีบุญเล่นลางเล่นบนมันก็ยอมมีหวย เมียเบื่อเลี้ยงเก่าเลี้ยงใหม่วิชาผู้ให้เลี้ยงมาได้เลี้ยงลูกดาหลานดาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ฉันนี่รอดตายก็ย้อนอาศัยบุญญาเมือมันมูเนจะเกิดชาติไหนให้ได้นามเป็นหลานย่าโม
ข้าพเจ้านี่แหละคนหนึ่งได้ช่วย